มีใครเป็นเหมือนจูนบ้างไหมคะ รู้สึกกดดันตลอดเวลา รู้สึกว่าแบบอะไรเนี่ยเร่งรีบสุดๆเลย วิตกกังวลแม้งานเสร็จแล้ว หรือว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใช้เวลาได้ดีขึ้น หรือว่าเบื่อตึงเครียดตลอด มีงานมากขึ้น ยิ่งมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าติด productivity มาก ต้องการที่จะทำอะไรรวดเร็ว ต้องการเสร็จให้เร็วปริมาณงานมากที่สุด เล่มนี้ค่ะ เปลี่ยนความคิดมากๆเลย กลายเป็นว่าไม่ว่าการจัดเวลา to do list เอยหรือว่าแบบการจัดลงตารางเวลา3จัดลำดับความสำคัญหรืออะไรพวกนี้ค่ะ คือมันไม่ใช่ว่าเหมาะกับทุกคน แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่คิดถึงอนาคตชัดเจนมากหรือน้อย หรือว่าเป็นคนที่คิดถึงอนาคตคลุมเครือกันแน่ หรือว่าเราจำอดีตเนี่ยถูกหรือเปล่า หรือว่าถึงจะจำถูกก็จริง แต่ว่ามองในแง่บวกหรือลบพวกนี้ค่ะ มีความสำคัญมากๆกับการใช้เวลาแล้วก็การจัดเวลาอย่างมีประสิทธิภาพของเรา คือเล่มนี้นี่แบบตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆนะคะ แล้วกลายเป็นว่าการที่เราเนี่ยเป็นคนรีบร้อนทำอะไรก็แบบต้องการหวังผลเร็วๆเนี่ย เป็นการที่เราตกเป็นทาสนาฬิกาหรือว่าทาส productivity ค่ะ เออเล่มนี้เนี่ยมันเปลี่ยนความคิดจริง ๆ เลยลองอ่านดูนะคะ